ดาวดาว
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ contact ขวา contact ขวา
ขวาซ้ายดาวแล้ว หลังหลัง
เอ๊ะ ใช่ใช่
หลังดาวทางขวาก็มี
รับทราบ
ดาวสอง
อาสิบตำแหน่งเวสกำลังเคลื่อนที่ไปขวา
ทราบ
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวผมเคลื่อนที่นะ
ไปไปเคลื่อนที่ไป มาละ
เดี๋ยวเซตดูก่อน เซตเจอ patrol สี่คน ทาง south west
ทราบพบละพบละ
ปา flashbang แล้วยิงเลยเอาไหม
โอ้ เอาทางขวานะเอาหลังนะ
เอาได้พร้อมนะ
พร้อมสามสองหนึ่งเอาเลย
เดี๋ยวนะ
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์
เยี่ยมกูคิว โรดิ้ง โอเคพร้อมละ
เดี๋ยว ผมไปเซตตรงต้นไม้ก่อน เซต
moving
เราจะข้ามแม่น้ำไปนะ
รับทราบ อ่ะข้ามข้ามไปก่อนเลย
ได้
เซตให้
อ่ะน้ำลึกนี่วะ โอเค เอ่อเซต
อาร์สแมน ถึงละ
โอเค เราจะเข้าบ้านทางซ้ายนะผมจะไปต้นไม้ทาง
ทราบ
south east พร้อมนะ
พร้อม
โอเค ไป เซตไว้ก่อน เอ่อเซต
อาร์สแมน เซตไปเลย
โอเค
โฮก่อนโฮก่อนโฮโฮก่อน
เดี๋ยวผมมาที่เซตก่อน โอเค เซตแล้ว
moving พร้อมละ
พร้อมผมจะเข้าบ้านทางซ้ายนะ
รับทราบ
ไป stack up ตรงทางซ้าย เสร็จแล้ว
มุมซ้ายเคลียร์พร้อมนะ
พร้อม
ครอสสามสองหนึ่งไป
ไป
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
รับทราบ
พบศพพลเรือนหนึ่งคน
A hostage.
โอเค
Shot dead. The Bodarks must be moving them.
Vision on
Shit, it's not a good sign. I need to find them before they get
ไปเลย
ขวาเคลียร์ไป
executed.
ซ้ายเคลียร์
แตกหลังผมมา เอาแตกขวาเซตไปไป
ได้ได้ยินเสียงขวา
ไปเลยไปเลยผมไปเช็คขวาให้
ทางซ้ายมีทางซ้ายมี มันยังไม่เห็นเรา เอ้ยเราเห็นไฟฉายมันนะ
รับทราบรับทราบพบอ่ะ
ดาว
เยี่ยม good kill
โอเคตามมาเลย
ข้าศึกทางขวา ไปก่อนไปก่อน
รับทราบ
ขวาดาว
เซต
moving
ดาว เคลียร์แล้ว
หลับ
คุ้มกันให้
cover ด้วย
This way.
โอเคเตรียมเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่
ไป
เคลื่อนที่ไปตำแหน่ง north north east
ได้ได้ รอบนี้ใครจะเช็คเอ้ย
ข้าศึก
ทางซ้ายไฟฉายทางซ้าย
ทางซ้าย ไปไปไป ข้าศึกดาว
รับทราบ เคลื่อนที่
กำลังตามไป
ทางซ้ายทางซ้ายไฟฉายเอ่อ
รับทราบ
north west
ล็อกล็อกซ้ายอยู่ล็อกซ้ายอยู่
เสร็จ
ดาวสุดดาว
เสร็จแล้วตามมาเลย
moving
โดรน
ข้าศึกตำแหน่ง north ระยะประชิด
โดรนโดรนโดรน
รับทราบ ข้าศึกดาวหมอบก่อนหมอบก่อน
หมอบหมอบ รอก่อน ยังไม่ผ่าน
standby อยู่
Finally, I D targets and engage. I D threat location and engage.
ข้าศึกตำแหน่ง
ไปต่อเลย
west
ได้ยินอยู่
ระยะประชิดเลย
เฮ้ยชิบหาย
โดนสงสัยอย่างมีปัญหาโดนอะ
We'll cover your movement.
ดาวดาว
ข้าศึกดาว
เวสดาว
ซ้ายเคลียร์ ไปไปเซตซ้ายไว้ไปเลย แตกหลังไป
มาคุ้มกันให้ผมหน่อย จะเช็คเอ่อ
รับทราบ
จะเช็คเบาะแส
คุ้มกันหลังอยู่
โอเค เรียบร้อยแล้ว
They were here and left this way.
ไปทาง North East
รับทราบ
ตามมา
กำลังตามหลังไป
ตรงนี้น่าจะเยอะนะ ระวัง
รับทราบ
อาจจะมีพาโทหมู่หนึ่งสี่คนอะ
stand by ก่อน
ใคร
stand by ก่อนเช็คกระสุนก่อน
ผมโดนเห็น
เฮ้ย contact ขวาศึก contact ขวา
ผมมองไม่เห็นว่ะ ทางซ้ายก็มีนะ
เช็คก่อนเช็คก่อน
ดาวดาว
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ contact ขวา contact ขวา
ขวาซ้ายดาวแล้ว
รับทราบรับทราบ เจ็บเมื่อกี้ยิงโดนไป ร่วงไปหนึ่ง
ด่วนเลย
cover cover หน่อย cover หน่อย
ดาว reload อยู่ทาง north
รับทราบ
ขว้างระเบิด
พร้อมแล้วเคลื่อนที่เลยพร้อมแล้วเคลื่อนที่เลย
frag out ไปเลย ไปก้อนหิน
ไป moving ไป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 ระวังทางซ้ายระวังทางซ้าย
อ่ะ ตาม ตามก้อนหินไว้ ผมดูขวานะ คุณดูซ้าย
รับทราบรับทราบ
เห็นอะไรไหม
ซ้ายเคลียร์
โอเค
ยังไม่พบ negative
มาคุ้มกันหน่อย
รับทราบ moving
ทางนี้ผมยังไม่เห็น คุ้มกัน
ครับ
This way.
เอาละรอยเลือดไปทางไหนวะ รอยเลือดอยู่ทางสะพาน North East
ทราบ contact front contact front หาที่กำบังหน่อย
หลังเหรอหลังหลัง
contact หลังมีนี่ ใช่ใช่
หลังดาว
สิบดาวเคลียร์แล้ว
โอเค
โอดิ้ง
ใช้ระเบิดเลยก็ได้
รับทราบ
ระวังนะ minigun ข้างหน้า ข้ามสะพานแล้ว
โฮก่อนโฮก่อน อยู่ซ้ายมันอยู่ขวานะ ไปเคลื่อนที่
มันอยู่ทั้งสองทาง ไป ขวาคนหนึ่ง มีขวาสอง ยิงยากว่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป เช็คซ้ายผมเช็คซ้ายผมเช็คซ้ายให้
ให้ผมเช็ครอยเลือดไหม
หก เช็คเช็คเช็คเลย
มันคุ้มกันหน่อย
ต้องการอยู่
เล็งเข้าที่หัวนะตัวนั้น
They went this way.
รับทราบ
ห้านาที ไปไปทางนอต
ไป รับทราบ
โอเค เอ่อ ยังไม่เห็น ได้ยินเสียง
ทางขวาทางขวารับดาว ยังเหลือยังเหลือ
เออ ขวานี่วะ
ถึงดาว
ทางนอตก็มี
loading cover หน่อย loading ไปซ้ายไปตำแหน่ง north
ไป ห้านาทีแล้ว
ทราบ
เดี๋ยวผมนำไปก่อนนะ อยู่ไหม
อาร์สแมนเอาละ
โอเค เดี๋ยวผมเช็คนะ คุ้มกัน
รับทราบ
They were here and left this way.
ไปทาง ซ้ายเอ่อ west north west
ทราบ north west ไปพบคลาสสิกตำแหน่ง north นะ
เดี๋ยวผมหานี่
north west ระยะประมาณ
หาที่ยิงก่อน
เอ่อยี่สิบห้าเมตร
north west รับทราบ ยังไม่เห็นนะ
ทางข้างหน้าคุณระวังด้วยเช็คซ้ายอยู่
ให้ผมนำไปไหม
ครับ นำเลยนำเลย คลาสสิกดาวทางซ้าย
ทางขวาก็มี
ตัวเดียว รับทราบพร้อมแล้วเคลื่อนที่เลยไป เราต้องเคลื่อนที่ไวแล้ว
เห็นยากกว่าทางนี้
อาร์ซิ contact front ตำแหน่ง west
ทางขวาก็มี
รับทราบ
ดาวสอง
อาร์ซิตำแหน่ง west กำลังเคลื่อนที่ไปขวา
ทราบ
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวผมเคลื่อนที่นะ
ไปไปเคลื่อนที่ไป มาละอาร์ซิดาว
เยี่ยม โอเค ผมเคลื่อนที่นะ เซต
ไป อาร์สแมน อาร์ซิคือตำแหน่ง west ระยะประชิดเลย เซตไป
หลัง หลัง ดาว ไปต่อเลย
เยี่ยม good kill moving
รีโหลด
contact ซ้าย
ทางขวายังไม่เห็นนะ
loading เฮ้ย moving ระเบิดระเบิดระเบิด cover หน่อย
บนสะพานทาง south west
ปรับเซตไปไปไปเคลื่อนที่ไปต่อเคลื่อนที่ไปต่อ
ดาว ไปต่อ เซต
Moving ต้องทำเวลาละ
ได้ รอบนี้จะเป็นกู้ระเบิดอย่างเดียวตามหาพลเรือน
ไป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 
โอเค
อาสแมน
This way.
เซตไป ขึ้นเหนือ
รับทราบ
เคลียร์แล้วมั้งเนี่ย คุ้มกันหน่อย เช็ค
คุ้มกันอยู่
This is the same kind of bomb Bodarks used months ago.
เราจะต้องไปกู้ ระเบิดอะเนี่ย
I need to defuse it. Fast.
รับทราบ หลังวอล์ก
มีพลเรือนสองคน เดี๋ยวเช็คบ้านก่อน พร้อมไหม
เอาละ
ไป
พร้อมไป
เคลียร์
ซ้ายเคลียร์
ไปกู้ระเบิด
ห้องเคลียร์ละ กู้เลยกู้เลย
We can't move. The plates are connected to a bomb.
อีกลูกหนึ่ง บ้านข้างหน้า
I took care of it.
นอต
You're safe now.
รับทราบ เตรียมเข้าเคลียร์ห้อง
เซต
อาสแมน หลังพร้อมละ
ไป เคลียร์
ซ้ายเคลียร์
เดี๋ยวตรงนี้พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมละ
ไป
คุกคุก
เคลียร์
ซ้ายเคลียร์ โอเค
กู้ระเบิดเลย
Right in time.
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
I stopped the bomb.
โอเค ลูกสุดท้ายอยู่
Listen,
ทาง
you need to escape now.
You sure?
east south east
รับทราบระวังตามบ้านเลยตามบ้าน
ทางบ้านดูอยู่
It's okay, you're safe now. Just run.
ห้าสิบวิ
เซตไว้เซตไว้
กลัวไม่ทันเลยดิเดี๋ยวหาที่เซตก่อนตรงนี้ คุ้มกันอยู่
เรียบร้อย เคลียร์
You're safe now.
ไปต่อ ไปต่อ
Go find the outcasts.
ภารกิจเสร็จ แล้ว
They're fighting for Auroa's freedom.
ถอนถอนตัวตรงไหน
อ๋อเยี่ยม เราจะถอนตัวตำแหน่งเอ่อ
เดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวผมเช็คภารกิจก่อน เราจะ
ทราบ
ไปตรงนี้ดีกว่า เราจะขึ้นไปทางเหนือ โอเคนะ
ได้ได้ได้
ไป
ไปเลย ค่อยๆไป เราทำภารกิจเสร็จละ
โอเค ขึ้นไปอีก เจอแล้วจุดอ่าจุดถอนภารกิจ จุดถอนตัวอยู่ทาง North East บ้านข้างหน้า
ครับ
พลเรือน โอเคภารกิจเสร็จสิ้น
You ever think you'd be fighting in a guerrilla war?
แล้ว
โอเคครับครับ